ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้คุณยายทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะคุณยายได้ไปคลิปหนึ่งแล้วค่ะคลิปราคา500ค่ะ ต่อด้วยราคาคลิปละ คุณยายเลือก ผิดหรือถูก คลิปละ900 บาทค่ะคุณยายต่อคลิปละ900 บาทนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นทางน้ำไหลนะคะ หมายเลข8ค่ะ ค่ะหมายเลข8นะคะวันนี้คุณยายเปลี่ยนบรรยากาศมาข้างล่างค่ะลมหน่อยนะคะ เป็นทางน้ำไหลนะคะผืนนี้เป็นทางน้ำไหลนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะมีน้ำหนักมากนะคะ ค่ะมีน้ำหนักมากค่ะราคาอยู่ที่900 บาทนะคะ ผืนใหญ่มาตรฐานเป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ราคาอยู่ที่900 บาทค่ะเป็นน้ำไหลนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ หายากนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนราคานี้นะคะเป็นราคาผ้ามือสอง900 บาทค่ะ แต่อยู่ในสภาพดีนะคะมีน้ำหนักมากค่ะ ค่ะ800 900 บาทค่ะ ราคา900 บาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นทางน้ำไหลนะคะ ค่ะออกโทนสีนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคาผ้าไหมมือสองนะคะ900 บาทนะคะผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะราคา900 บาทค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะหมายเลข7ค่ะผืนนี้ก็ราคา900 บาทนะคะ เป็นหมายเลข7นะคะ ค่ะราคา900 บาทค่ะเป็นทางไม่ทางน้ำไหลนะคะผืนนี้ ออกโทนสีน้ำเงินสดสวยงามมากค่ะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนื้อผ้านิ่มมีน้ำหนักนะคะ ค่ะดูลมสะบัดพลิ้วอยู่ค่ะสวยค่ะ ราคาอยู่ที่900 บาทค่ะหมายเลข7ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ราคา900 บาทค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองราคา900 บาทนะคะ ค่ะเป็นคลิปที่2นะคะ900 บาทค่ะ ค่ะลมนิดหนึ่งนะคะคุณยาย ถ่ายที่ทำเปลี่ยนที่ถ่ายทำนะคะ ตอนนั้นมีเสียงรบกวนก็คุณยายไปเปลี่ยนที่ค่ะ หมายเลข7นะคะ900 บาทผ้าคัดเกรดนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ อยู่ที่900 บาทค่ะผ้านิ่มนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นทางน้ำไหลนะคะ900 บาทนะคะ ค่ะเป็นทางน้ำไหลค่ะผืนนี้ช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะคัดเกรดนี้ผ้าจะเต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะเป็นทางน้ำไหลค่ะผืนนี้นะคะอยู่ที่900 บาทค่ะ นิ่มค่ะผ้านิ่มผิวสวยงามมากค่ะ ค่ะกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะ ค่ะคุณยายขอจากพี่น้องคลิปละผืนนะคะพี่น้องคนไทยใจดีทุกท่านนะคะ ช่วยคุณยายค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลนะคะผืนนี้นะคะ กลับมาเป็นสีดังนี้ค่ะ ค่ะราคา900 บาทค่ะเป็นผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะนิ่มค่ะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะ หมายเลข7นะคะ ราคา900 บาทค่ะ หมายเลข7สวยนะคะ ค่ะหมายเลข11นะคะ ผืนนี้3ตะกอค่ะเป็นของเก่าของโบราณผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะรุ่นนี้ผ้าคัดเกรดค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะนิ่มมากค่ะ ผ้าจะนิ่มสะบัดพลิ้วอยู่ตลอดค่ะ ผ้าไหมมือสองนี้จะใส่สบายนะคะมันนิ่มค่ะ ราคา900 บาทราคาคัดเกรดนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะผ้าคัดเกรดค่ะ สวยงามมากค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะไม่ได้ไปต่อรองจากมือไอ้พ่อค้าคนกลางมานะคะ คุณยายเดินหาซื้อตามหมู่บ้านแล้วก็เอามาทำการซักรีดในครอบครัวนะคะ ทำทั้งครอบครัวค่ะพาลูกพาหลานทำค่ะ ค่ะ ราคา900 บาทนะคะตัวนี้3ตะกอค่ะ หมายเลข11สวยค่ะผ้าคัดเกรดเต็ม2เม็ดนะคะ ค่ะราคา900 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ900 บาทค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะคุณยายหายากมากค่ะผ้าทุกวันนี้หายากที่สุดเลยค่ะ ค่ะน้ำมันก็แพงค่ะน้ำมันก็ไปไม่เกือบจะไม่ไหวแล้วค่ะน้ำมันแพง ใช้เวลาวิ่งหานี้ตามหมู่บ้านนี้เราต้องไปจุดแหล่งที่เขาทำผ้าไหมถึงรู้จุดถึงได้นะคะ ถ้าไม่รู้จุดนะทำทั้งวันก็ไม่ได้หาทั้งวันก็ไม่ได้สักผืนค่ะ ค่ะหายากมากค่ะ นี้สีนี้ออกโทนสีม่วงอมน้ำเงินนะคะ ผิวใส่สบายนะคะราคา900 บาทนะคะนิ่มมากค่ะ ค่ะดูลมพัดสะบัดนิ่มอยู่ค่ะนิ่มตลอดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ900 บาทค่ะ ใส่สบายนะคะผ้า ไหมมือสองนะคะนิ่มมากค่ะ ค่ะผ้าไหมน้อยกำมือเดียวค่ะราคา900 บาทนะคะ ค่ะหมายเลข20นะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะคุณยายใช้เวลาหาหลายวันค่ะเพราะว่าถึงได้มาลงเลยค่ะ ค่ะหายากค่ะ น้ำมันก็แพงค่าใช้จ่ายก็แพงทุกอย่างค่ะราคาผ้าไหมเราก็ทรงโตเหมือนเดิมค่ะขายในราคาเดิมอยู่ค่ะ ค่ะนี่ก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะหมายเลข50ค่ะ ออกโทนสีน้ำเงินนะคะน้ำเงินเข้มๆค่ะ ลายเก่าลายโบราณค่ะของเก่าของโบราณเป็นผ้าไหมมือสองนะคะรุ่นปู่ย่าตายายของเราทำไว้นะคะ ค่ะจะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะราคา900 บาทค่ะคัดเกรดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ900 บาทค่ะหาก็ยากค่ะผ้าก็หมดไปเรื่อยค่ะ ค่ะ900 บาทค่ะ หมายเลข50นะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะราคา900 บาทนะคะผ้าคัดเกรดค่ะ ผ้ามือสองคัดเกรดนะคะ หมายเลข10ผืนนี้ผ้ายังไม่ได้ใช้งานแต่เป็นผ้าสีธรรมชาติค่ะ เป็นลายขอเจ้าค่ะ ผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะอยู่ที่ราคา900 บาทค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ท่านบอกว่าท่านย้อมสีอันนั้นค่ะ ฉันก็เลยคุณยายยังไม่เคยเห็นเขาเอา เขาย้อมสนิมค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ออกโทนสีเทาๆตะกั่วนิดหนึ่งนะคะ เป็นลายขอเจ้าค่ะ ผ้าผืนนี้ไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่อยู่เลยค่ะราคาอยู่ที่900 บาทนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่900 บาทค่ะลายขอเจ้าค่ะออกโทนสี ตะกั่วก็ใช่ค่ะเป็นออกอมเพราะเป็นสีธรรมชาติค่ะ มันออกธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละค่ะเหมือนเห็นในภาพนี่แหละค่ะ แม่ท่านแม่บ้านมักผืนไหนชอบผืนไหนที่ชมคุณยายอยู่ให้ทักเข้ามาทำไลน์นะคะ ให้แอดไลน์ค่ะทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะเพราะว่าบางภาพก็ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะคุณยายก็ปรับแสงสีไม่ค่อยเป็นนะคะ ความจบของยายก็ปริญญาป.4 นั่นแหละค่ะเพราะว่าทำแสงสีไม่ค่อยเป็นส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งราคา900 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ออกโทนสีธรรมชาติเหมือนกันค่ะผืนนี้อยู่ที่ 1,100 บาทนะคะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะเป็นผ้าใหม่ค่ะ สีธรรมชาติค่ะ 1,100 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนี่หายากมากนะคะราคานี้นะคะมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะเขาเรียกเก่าเก็บโบราณค่ะพวกนี้ค่ะ หมายเลข17นะคะเก่าเก็บโบราณผืนนี้อยู่ที่ 1,100 บาทจ้า ค่ะยังไม่ได้ใช้งานเป็นสีธรรมชาติด้วยค่ะ ค่ะ เป็นของธรรมชาตินี้จะเป็นรอยขี้ไหมเลยค่ะมีรอยขี้ไหมมองให้เห็นนะคะหมายเลข17 1,100 บาทค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ผืนนี้ ก็ผ้ายังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่นะคะ 1,100 บาทนะคะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะลายพวกนี้จะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะพวกลายเก่าลายโบราณนี้ จะสีลายไม่ค่อย ถ้าคุณยายก็บอกว่าลายเหมือนคนเก่าคนโบราณทำนั่นแหละค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืน 1,100 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเก่าเก็บโบราณค่ะถ้ายังไม่ได้ใช้งานเขาจะเรียกว่าผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะ 1,100 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม มือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองอันผืนนี้หมายเลข3นี้ เป็นเก่าเก็บโบราณนะคะผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งาน 1,100 บาทมีอยู่2ผืนนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะผืนนี้เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงราคา900 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะนิ่มสลวยค่ะ900 บาทค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ตัวนี้คัดเกรดนะคะ900 บาทค่ะ หมายเลข18ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ900 บาทค่ะผืนนี้อยู่ที่ราคา900 บาทนะคะ ค่ะ ตีนแดงนะคะผ้าตีนแดงค่ะ900 บาทค่ะ ค่ะ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ ID ไลน์ของคุณยายเป็นเบอร์โทรนะคะ ถ้าท่านไหนทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะเพราะว่าคุณยายจะได้ตอบทำลายน้อมรับตอบทำลาย ค่ะเพราะว่าจะได้ส่งภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งภาพชัดเจนค่ะคุณยายทำ แสงสีก็ไม่ค่อยเป็นนะคะ ค่ะท้ายนี้คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่อุดหนุนคุณยายมาตลอดนะคะ ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านจ้า